ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ โรคไข้เลือดออกกำลังเป็นที่ระบาดเลย วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับความพร้อมของอสสในเขตดอนเมือง รวมทั้งบางชุมชนที่เขามีการตั้งรับป้องกันในเรื่องของไข้เลือดออกกันอย่างไร ติดตามผมมาครับ
ครับผมพรชัยเกียรติเทเวศประธานชุมชนเทพประธาน พร้อมป้องกันไข้เลือดออกครับ
ดิฉันนางจิ๋มพูนสุข เป็นประธานหมู่บ้านอยู่เจริญบุญมา พร้อมป้องกันไข้เลือดออกค่ะ
ค่ะดิฉัน นางสาวเพ็ญลักษณ์เทียนรังสี ประธานชุมชนจักรพงษ์3ชุมชนพร้อมป้องกันไข้เลือดออกค่ะ
ดิฉัน นางภราดาจอยนอก หมู่บ้านศรีชัยวิลล่า พร้อมป้องกันไข้เลือดออกค่ะ
ดิฉัน นางสุรีอุดมศิลป์ อสสบุรพา 12 พร้อมป้องกันไข้เลือดออกค่ะ
ไข้เลือดออกน่ากลัวและใกล้ตัวกว่าที่คิด
เราไม่อยากให้ทุกคนเป็นเหยื่อรายต่อไป
อสสรวมพลัง ชุมชนปลอดภัย ห่างไกลไข้เลือดออก